สวัสดีครับ ครั้งนี้จะขออนุญาตแนะนำแอปพลิเคชันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ทดลองใช้กันนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ทุกท่านสามารถที่จะมีโอกาสในการที่จะ ใช้แล้วนะครับ ก็ มีค่าตอบแทนนะครับ ซึ่งเป็นเงินนั้นออกมาให้ใช้ด้วยนะครับ ซึ่ง แอปพลิเคชันที่จะขออนุญาตนำเสนอนะครับก็คือ แอปพลิเคชันไทยเดลี่นะครับ เป็นแอปพลิเคชันแนวใหม่ที่ช่วยให้ได้รับทั้งความรู้และได้รับเงิน ซึ่งในปัจจุบันนะครับเราก็จะมักเห็นแอปพลิเคชันหาเงินรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมามากมาย แต่ที่ยอดฮิตมากที่สุดก็คือแอปพลิเคชันประเภทอ่านข่าว อ่านบทความเพื่อรับเงิน เพื่อดึงดูดให้คนเข้าอ่านข่าวของทางแอปเพื่อให้ได้ค่าโฆษณา ส่วนผู้อ่านนะครับก็จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารประจำวันหรือความรู้จากบทความต่างๆ พร้อมทั้งได้เงินเป็นค่าตอบแทนอีกด้วยนะครับ ถ้าให้พูดถึงรูปแบบของตัวแอปนะครับ ไทยเดลี่ นะครับก็คงไม่ต่างจากแอปหาเงินตัวอื่นๆนะครับ แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นของแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือ ข่าวในกระแสที่อัปเดตค่อนข้างไวและมีจำนวนมากในแต่ละวัน มีทั้งข่าวชาวบ้านทั่วไป ข่าวการเมือง ข่าวกีฬา ข่าวบันเทิง ที่มีการอัปเดตเป็นรายชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีบทความที่เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์ เศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทั้งนั้นเลย ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเรามาก เพราะจะได้ในเรื่องของความสะดวก อย่างเวลาที่เราจะอ่านข่าวใน Facebook นะครับ เราก็อาจจะเจอข่าวอื่นมาแทรก โดยที่ไม่อยากอ่าน ส่วนข่าวที่เป็นสาระสำคัญ ก็จะถูกเลื่อนลงไปข้างล่าง แต่ถ้าเราอ่านข่าวจากแอปพลิเคชัน ไทยเดลี่ นะครับ ก็สามารถเห็นข่าวที่เพิ่งจะอัปเดตสดๆ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับจะขออนุญาตแนะนำนะครับทุกท่านนะครับในการที่จะติดตั้งนะครับแอปพลิเคชัน ไทยเดลี่ นะครับ ซึ่งหลายๆคนคงจะมีความคุ้นเคยในการที่จะติดตั้งกับแอปพลิเคชันต่างๆมาแล้วนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับที่จะนำเสนอง่ายๆนะครับเป็นเรื่องของการติดตั้งแอปพลิเคชัน ไทยเดลี่ นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไป ติดตั้งได้นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ แต่ถ้าเป็น โทรศัพท์นะครับที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับก็เข้าไปที่ App Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Thai Daily นะครับพิมพ์คำว่า Thai Daily พิมพ์เข้าไปนะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเป็น ไทย Daily อ่านข่าวดูวิดีโอได้ในแอปเดียว นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็กดติดตั้ง เสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอดำเนินการให้แอปพลิเคชันนั้นนะครับได้ ติดตั้งลงใน โทรศัพท์นะครับหรือสมาร์ทโฟนของท่านให้เรียบร้อยนะครับ สักครู่เดียวนะครับตอนนี้กำลังดำเนินการติดตั้งอยู่นะครับ ครับหลังจากที่ได้ดำเนินการ ติดตั้งแล้วนะครับระบบก็จะ บอกว่าติดตั้งแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ทดลองมา เปิดดูแอปพลิเคชันกันนะครับว่าภายในแอปพลิเคชันนั้นนะครับจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับลองทดสอบเปิดดูนะครับ อ่านทำงานหารายได้นะครับ เข้าสู่ระบบเพื่อรับ หนึ่งพัน เหรียญทันทีนะครับคือ เมื่อท่านเข้ามานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เข้าสู่ระบบเพื่อรับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็จะ มีเหรียญนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในระบบของ แอปตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับทดลองกดดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับแอปพลิเคชันนะครับก็จะให้เข้าสู่ ระบบนะครับ ด้วย ไลน์ นะครับหรือจะ มีวิธีการเข้าสู่ระบบอื่นๆนะครับแต่ในในนี้นะครับผมขออนุญาตจะเข้าสู่ด้วยระบบด้วย ไลน์ แล้วกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับแอปพลิเคชันนะครับก็จะสอบถามนะครับผู้ให้บริการร้องขอสิทธิ์การเข้าถึงต่อไปนี้นะครับ เป็นข้อมูลโปรไฟล์นะครับ ก็อ่านสักนิดนึงนะครับสำคัญนะครับ ทุกท่านก็ลองอ่านลองเปิดอ่านดูนะครับ เมื่ออ่านดูเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดอนุญาต เข้ามาแล้วครับ ระบบก็จะบอกว่าได้รับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ได้รับได้รับระบบเข้ามาในระบบแล้วนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ เห็นไหมครับ ก็ เบื้องต้น นะครับ ก็การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานทั่วๆไปนะครับ จะอ่านข่าวหรือได้เงินอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะ มี อธิบายในคลิปต่อๆไปนะกันนะครับ ลองทดลองนะครับ มาล็อกอินตอนนี้นะครับ ล็อกอินของล็อกอินรับของรางวัลนะครับ กดเข้าไปที่ล็อกอินตอนนี้ ระบบก็จะให้อีกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อีกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็คือ ทุกท่านนะครับ สามารถที่จะ เข้ามาล็อกอินนะครับ ล็อกอินได้ทุกวันเลยนะครับ วันแรกก็จะได้หนึ่งร้อยเหรียญ วันที่สองได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ วันที่สาม สองร้อย วันที่สี่ ห้าสิบ วันที่ห้า หนึ่งร้อย ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ เจ็ดวันนะครับ จนครบเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีเหรียญอยู่ใน ระบบ นะครับ ในระบบในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็สามารถที่จะเปิดดูไปนะครับ ว่าเลื่อนลองเลื่อนดูนะครับ ว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ในคราวต่อไปนะครับ จะ แนะนำนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ใช้งานอย่างไรแล้วก็จะได้ จะได้ เหรียญนะครับ เป็น สะสมเข้าไว้นะครับ เพื่อที่จะ แลกเป็นเงินนะครับ ซึ่งสามารถที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งบัญชีธนาคารนั้นก็คือเป็นบัญชีธนาคารที่ เป็นบัญชีธนาคารที่เป็น พร้อมเพย์ นะครับ เป็นพร้อมเพย์ นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะติดต่อที่ธนาคารนะครับ ที่ท่านมีบัญชีธนาคารอยู่นะครับ เพื่อดำเนินการจัดทำเป็นพร้อมเพย์นะครับ ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ